ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
จะได้เกาะอยู่
ลงไปได้ไหม
ถอดรองเท้านะ
ไม่ต้องถอด
กลัว
นะ
พี่โรดเล่นบ้าอะไรอะ พี่โรดมันลึก
พาผู้สาวมาปล่อยปลา นี่ไม่เข้าก่อน
โอ้ยพี่โรด
สวย
ไปแล้ว อันตราย พี่โรดเล่นอยู่นั่นแหละ ไปเอาให้ดูด้วยนะ
เดี๋ยวลงเน็ต เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ